เมื่อสำเร็จครั้งแรก ก็มีกำลังใจครั้งที่สอง สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ หลังจากที่ได้ทำการ เสียบข้าง ยาวลิ้นจี่ ของตนเองสำเร็จ เป็นหนึ่ง ต้นนะครับ ได้ดื่มครับ มีกำลังใจว่าทำสำเร็จ ก็เลยมาเสียบข้าง นะครับ กับต้นตอ นะครับที่เพาะเมล็ดด้วย หมอนทองครับทุเรียนหมอนทองเมล็ดนะครับ ของน้องสาวนะครับ ก็เอา ยาวลิ้นจี่ นะครับยาวลิ้นจี่มาเสียบข้าง ได้15 วันแล้วนะครับ ได้15 วันแล้ว มาดูครับว่า จะสำเร็จไหม15 วัน ยังเขียวอยู่นะครับ ยังเขียวอยู่นะครับ15 วัน ดู น้องสาวไปตัดกิ่ง ที่จะเหลือไว้นะครับกะว่าจะเหลือไว้2กิ่ง ไว้เป็น สังเคราะห์แสงให้สำหรับต้นนี้ กิ่งที่เราทาบ นะครับ ไปเลยนะครับ เหลือที่งอกออกมา เวลา ต้นนี้เขา ติดแล้วเนี่ย จะต้องตัดนี่ เขาจะเลี้ยงตัวเองได้ไหมเนี่ย นะ ดูว่า เขียวอยู่นะครับยังเขียวอยู่15-16 วันแล้วครับ นะ ยาวลิ้นจี่ ต้นที่สอง กิ่งเป็น ทุเรียนหมอนทองเมล็ดนะครับปลูกด้วยเมล็ด ก็งามแข่งกับ หมอนทองนะครับ กิ่งกระโดง ต้นละ150 บาทนะครับ ปีกว่าๆนะครับ ปีกว่าๆสูง2 เมตรกว่านะครับ2 เมตรกว่า ต้น อันนี้พอเมล็ดปลูกทีหลังนะครับ สูงกว่านะครับ สูงกว่าแล้วครับ ดูท่าทางแล้วน่าจะติดอีกหนึ่งต้นครับ ผมมีเสียบไว้ตรงโน้นอีกต้นหนึ่ง ด้านหลังนะครับ เป็น ต้นตอก็ เป็นหมอนทองเหมือนกันของน้องสาวอีกคนหนึ่งนะครับ อันนี้ของน้องสาวที่ขยันย้ายขยัน ขุดขยันปลูกขยันเผาเนี่ยแหละครับ สวยงามนะครับ โอเคครับพามาอัปเดตนะครับ ยาวลิ้นจี่จะมาอยู่ที่นี่อีกหนึ่งต้นนะครับ ของน้องสาวอีกคนก็จะอีกหนึ่งต้นนะครับ ยังไม่ได้ดูเลยครับอยู่ไกลหน่อย ว่าเป็นประการใด เสียบวันเดียวกันนะครับเสียบข้างวันเดียวกัน โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ